ผู้จัดการครับ เมื่อกี้ผมไปทำความสะอาดห้องหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดมาครับ ผมเจอกระเป๋าใบนี้ตก ในกระเป๋าใบนี้มีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ น่าจะเป็นของคุณแบมอะเดี๋ยวฉันจัดการเองอาติไปทำงานเถอะ
รับทราบครับ
สวัสดีค่ะคุณแบม เมื่อเช้าตอนเช็คเอาท์อะค่ะ คุณแบมลืมกระเป๋าไว้หรือเปล่าคะ
จริงด้วย ว่าจะโทรไปหาพอดีเลยอ่ะ ข้างในมีเงินอยู่สองหมื่นบาทนะ ฉันฝากเธอไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสองวันฉันจะเข้าไปเอา
มีเงินอยู่สองหมื่นบาทเหรอคะ
ใช่ ฉันเพิ่งกดมาเมื่อวานอ่ะเราไปจ่ายค่าเรียนเธอตอนไม่ยุ่งอ่ะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
โอเค ค่ะ ถ้า คุณแบมจะเข้ามา เอากระเป๋าบอกฉันได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันเตรียมไว้ให้ค่ะ
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
สวัสดี ค่ะ
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
ผู้จัดการ ครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
Oh, hold my beer for a minute.
คุณแบมเขา
I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
ลืมกระเป๋าไว้อะ
I'm going on a trip and I don't plan to visit.
อาติเป็น คนเก็บได้
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
คุณแบมบอกว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ย มีเงินอยู่สองหมื่นบาท
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
แต่อาติบอกว่า ในนี้มีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาท
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
คุณแบมเขารวยขนาดนั้นน่ะ
And we all got dreams,
เขาคงไม่โกหกเรื่องแบบนี้หรอกมั้งครับ
we all want things, but what you gonna do for it?
งั้น แสดงว่าติก็
How you gonna move for it?
ไม่ใช่หรอก
What you gonna be?
อาติไม่ใช่คนแบบ นั้น
And do you believe you can do anything?
แต่ผมได้ยินข่าวมานะ ครับ
But what you gonna do for it?
ว่าน้องของอา
How you gonna move for it?
ติอ่ะ
What you gonna be?
กำลังป่วย ต้องใช้เงินอยู่
ช่างเถอะ ยังไงซะ เรื่องนี้เนี่ยเธออย่าเพิ่งบอกใครนะ ไปทำงานตามปกติเถอะ
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
เดี๋ยวยัง ไงฝากเช็คห้องครัวหน่อยนะ
ได้เลยครับ
จ้ะ
ผู้จัดการครับ คนนี้คือน้องสาวผมเองนะครับ เธอเพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับ ผมก็เลยอยากให้เธอมาพักที่โรงแรมของเราสักสองวันครับ
สวัสดีค่ะ
แต่โรงแรมของเรานี่มันราคาแพงมากเลยนะอาติคืนละเป็นพันเลยนะจะจ่ายไหวเหรอ
พี่อติ ถ้าเกิดว่ามันแพงเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะ ฉันไปอยู่ที่ถูกๆก็ได้จ้ะ
ไม่เป็นไรไอ้ พี่อยากให้น้องได้นอนที่ดีๆนะ อีกอย่างมันก็แค่สองวันเอง ผู้จัดการรบกวนด้วยนะครับ
ค่ะ
ผู้จัดการครับผมว่ามันแปลกๆนะครับอยู่ๆอาติก็ใช้เงินวันละเป็นพันๆมันแปลกไปนะครับ
ผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าจ้ะ แค่อยากจะมาถามน้องอติว่าพักที่นี่เป็นไงบ้างโอเคไหม
สบายมากค่ะ เตียงที่นี่นุ่มกว่าเตียงที่บ้านอีก แล้วก็บรรยากาศก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
ผู้จัดการครับ ผมจะขอลาอีกสองวันได้ไหมครับ พอดีว่าน้องผมเพิ่งเข้ามาในเมืองครั้งแรก ผมก็เลยอยากจะพาเธอเที่ยวอะครับ
อาติ ทำไมช่วงนี้แกใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจังเลยวะ แกเอาเงินมาจากไหนวะ
เงินของฉันเอง
เออ ฉันขอพูดตรงๆได้ไหมอ่ะ คือ กระเป๋าที่แกเจอเมื่อวานอ่ะ เงินของลูกค้าเขาหายไปหมื่นนึงอ่ะ
พูดแบบนี้คือ คิดว่าฉันเป็นคนเอาไปงั้นเหรอ
ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะอติ คือพวกเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แค่อยากจะมาถาม